จากภาพยนตร์ที่บันทึกทั้งผลงานศิลปะ บทสัมภาษณ์ทายาทของกาลิเลโอคีนีศิลปินชาวอิตาลี ที่มีนักแสดงชาวไทยดีกรีศิลปินศิลปาธรอย่างวรรณศักดิ์สิริล่าร่วมแสดง ไม่เพียงถ่ายทอดให้เห็นภาพผลงานศิลปะเก่าเท่านั้นนะคะ แต่ยังเกริ่นถึงการที่กาลิเลโอคีนีได้เดินทางมาไทย พร้อมคอราโดเฟโรชีด้วยค่ะ นี่คือตัวอย่างสั้นๆของภาพยนตร์เรื่อง Me and the Magic Door ปี 2565 ซึ่งล่าสุดกำลังจะถูกต่อยอดเป็นหนังยาว เรื่องอาณาจักรแห่งความกลมเกลียว โดยจากหนังเวอร์ชันแรกที่ได้เห็นเรื่องราวแค่ในอิตาลีเท่านั้น ก็จะถูกถ่ายทอดให้เห็นเรื่องราวต่อเนื่องของโคราโดเฟโรชีในไทยมากขึ้น ซึ่งบุคคลท่านนี้นี่แหละค่ะ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงแวดวงศิลปะไทย และถูกยกย่องให้เป็นบิดาแห่งศิลปะสมัยใหม่ หรือที่หลายคนรู้จักท่านในชื่อศิลป์พีระศรีนั่นเองค่ะ นี่จึงเป็นภารกิจต่อเนื่องที่ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยศิลปากรผนึกกำลังกันค่ะทำให้หนังเรื่องอาณาจักรแห่งความกลมเกลียวสมบูรณ์ขึ้นอีก ด้วยการเตรียมถ่ายทำและเพิ่มเติมเนื้อหาประวัติศาสตร์ของอาจารย์ศิลป์พีระศรีด้วยการจัดระดมทุนสร้างภาพยนตร์ ซึ่งตั้งใจทำออกมาในรูปแบบ Docudrama หรือหนังสารคดีกึ่งเรื่องเล่า ได้นนทรีนิมิบุตรมารับหน้าที่เป็น production supervisor ค่ะ
คือตั้งใจอย่างนั้นอยู่แล้วว่าหนึ่งก็คือเราอาจจะหาสตูดิโอในเมืองไทย เพราะจริงๆแล้วต้องเรียนว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้ใช้ทุนสูงมากเท่าไหร่นะก็คือพยายามจะคุยกับสตูดิโอในเมืองไทยในเรื่องของการ distribution เรื่องการฉายทั้งไทยแล้วก็จัดจำหน่ายไปในที่ต่างๆต่างประเทศอะไรแบบนี้ แล้วก็คุยกับ OTT ต่างๆนะก็พยายามจะไปคุยทั้ง OTT ทั้ง streaming ว่าเรามีช่องทางมีหนทางทางไหนบ้างที่จะไปได้ Docudrama เนี่ยมันสิ่งน่าสนใจของมันคือว่ามันได้ทั้งสาระและบันเทิงไปอยู่ในอันเดียวกันนั่นหมายถึงว่าในเรื่องของงานศิลปะต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ทั้งความรู้ทางด้านศิลปะด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ความรู้ในแบบลึกซึ้งด้วยว่าที่มาที่ไปของศิลปะหรืออาจารย์หรือศิลปินในประเทศไทยเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร
สำหรับกั๊กนะ กั๊กทำงานศิลปะร่วมสมัยกั๊กได้รู้จักบิดาศิลปะร่วมสมัยในประเทศไทย รู้จักผู้ที่ก่อตั้ง มหาวิทยาลัยศิลปากร ได้รู้จักความสัมพันธ์ของไทยกับอิตาลี ได้รู้ว่าเรื่องของเราที่อิตาลีเนี่ยเราได้ถ่ายทำกันไปแล้ว แล้วเรื่องที่เมืองไทยล่ะ คือเป็นเรื่องบ้านเราที่เราไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ นึกออกไหมแล้วตอนที่ไปที่อิตาลีเนี่ยมันก็เป็นมุมที่แบบว่าเฮ้ยเราได้รู้เรื่องราวเหล่านี้อะไรเงี้ยฟังสัมภาษณ์ป้าเปาล่าฟังดูข้าวของอะไรเงี้ยเราเห็นเลยว่า มันก็เจ๋งนะแต่เราอ่ะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีองค์ความรู้มากมายกับ อาจารย์ศิลป์ในบ้านเรา
การระดมทุนสร้างนะคะตั้งเป้าเอาไว้ที่ 5,500,000 บาทค่ะ จึงได้พลังของศิลปินมากฝีมือไม่ว่าจะเป็นสายจิตรกรรมและประติมากรรม ร่วมส่งผลงานเข้าประมูลหารายได้มากถึง 32 ชิ้นงาน และหนึ่งในนั้นคือพ่องานค่ะ อาจารย์อมฤตชูสุวรรณศิลปินแห่งชาตินะคะ ท่านก็นั่งแท่นเป็น Co-Executive Producer ของหนังด้วย ร่วมเอาผลงานศิลปะของตัวเองออกมาประมูลด้วยเช่นกันค่ะ
คือจริงๆแล้วผมว่าอาจารย์ศิลป์เนี่ยเป็นคนที่นำมาความรู้ทางด้านศิลปะสมัยใหม่เนี่ยมาให้พวกเรานะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนที่จะมาถึงในสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราทุกคนจะต้องมีพื้นฐานที่ดีก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเน้นทุกคนให้เรียนรู้พื้นฐานก่อนให้ทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ก่อนมันไม่ใช่ว่าโอ๊ยแบบนี้ก็ใครก็ทำได้แล้วเราก็ทำอะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่ ฮะมันจะไม่จริงสำหรับอารมณ์ ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยผมก็เป็นคนที่ทำงาน realistic มาก่อนนะฮะก็เริ่มต้นมาจากเหล่านี้และจะค่อยๆปรับเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนนะฮะ จนกระทั่งมาถึงงานในลักษณะที่มันเป็นนามธรรมอย่างเงี้ยจนกระทั่งตอน หลังๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำนามธรรมแบบนี้แต่ผมไปสนใจงานที่มันเป็น เรื่องข้อเท็จจริงการทำศิลปะแบบจัดวาง
ภารกิจหลักตอนนี้ก็คือการระดมทุนถ่ายทำกันอยู่นะคะ เป้าหมายที่วางเอาไว้คือจะต้องถ่ายทำให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2569 ค่ะ เรื่องนี้จึงเป็นความท้าทายไม่ใช่แค่ทีมงานไทยเท่านั้นนะคะ เป็นเรื่องท้าทายของทีมงานจากอิตาลีด้วยที่จะมีส่วนร่วมสร้างผลงาน Docudrama เรื่องนี้ เบื้องต้นนะคะ ผลงานศิลปะถูกประมูลไปแล้วเนี่ยได้ทุนสร้างกว่าล้านบาท ซึ่งก็ยังขาดการสนับสนุนอีกร่วม 4 ล้านบาทค่ะ
เรียบร้อยไหมคะ?